เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย มื้อนี้เป็นอีกหนึ่งมื้อที่ เด็กน้อยมาแต่เช้าเนาะหลวงพี่อบเนาะ
มาถ่าแต่เช้าเลย
มาถ่าแต่เช้ามาถ่ากวาดวัดกวาดตาดตั้งแต่เช้าเลย มารอตั้งแต่เช้าที่จะเก็บขยะหรือ
จนถึงค่ำแต่ที่จริงกวาดไปแล้วรอบนึงนะ
ยังกวาดไปแล้วเด็กๆกวาดไปตั้งแต่เช้าแล้วแล้วทีนี้รู้สึกว่า กวาดวัด มันยังมีแค่ใบไม้ ก็เลยเสนอว่า ให้ไปเก็บขยะให้ชิ้นละ1 บาทนะเด็กๆไปเก็บกันใหญ่เลยดูสิ เอาวางลงวางลง วางลงวางลง
ปาด
นะ
ปาดอันนี้แหม
วางลงวางลง
โยมพี่บ่ได้เว้าเด้อ พี่เด้อพี่เด้อ
เอา ไปโคไปโคไปมามามา มานะ
โยมพี่พะนะหลวงพี่สะดอก
มานั่งมานั่งมานั่งอยู่ของไปของมันเลย
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ
เอาร่วมกันไปร่วมกันไปนั่นเอาร่วมกันไป
หกไม่ขาดศีลธรรม
เอานับเลยเอาฟังนี่ก่อน
ศาสนา
นับผู้เดียวนับผู้เดียว
เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา
นับผู้เดียว แล้วก็เอาผู้นี้ก่อน นับออกเสียง
แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย
นับออกเสียงตัว
เอานับ
ออกเสียงออกเสียง
เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้
นี่แหละครับ ญาติโยม ก็เป็น แรงศรัทธาของญาติโยม จริงๆแล้วจะให้เฉยๆก็ได้เพราะว่าเป็นหลานของหลวงพี่นี่แหละ
เขาเอาถังขยะไปละ
นะ อย่าเอาในถังขยะมาเด้อ ต้องมีความซื่อสัตย์เข้าใจป่ะ นั่งก่อนเอาผู้นี้ก่อน เนี่ยจริงๆจริงๆจะให้เฉยๆก็ได้เพราะว่าเป็นส่วนมากก็เป็นหลานของหลวงพี่นี่แหละ แต่ว่า ถ้าจะให้เฉยๆมันก็
ให้รู้จัก
ให้รู้จักว่าก่อนที่จะได้เงินมาเนี่ยจะต้องทำงานหรือจะต้องทำคุณประโยชน์ก่อนเนี่ยอย่างการเก็บขยะหลวงพี่ให้เลยชิ้นละบาทก็เป็นแรงศรัทธาจากญาติโยมทุกๆท่านญาติโยม
ทำงาน
FC นุกปายทุกๆคน นับ
แล้วไปแล้วไปแล้วป่ะ 5 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99เอา100 100 101 102 103
อันนี้105 106นี่107 108เดี๋ยวน้องพี่ให้110
อ่า
อันนี้เอาพับชุดแรก
คันหลวงพ่อมา
อันนี้คือชุดแรกสามคนชุดแรก
ของหลวงพ่อมา
ได้110 บาทได้107 บาทแต่หลวงพี่ให้110 บาทเลย อ่ะ นี่แหละญาติโยมทุกคนก็เป็น อีกหนึ่งกำลังใจให้เด็กๆด้วย เขาจะได้รู้ว่า ความยากลำบากเป็นไงก่อนที่จะได้เงินมาแล้วก็ เขาจะได้รู้ว่าใครที่มา support หลวงพี่นุก ใครที่มาช่วยกันสร้างวัดใครที่มาบูรณะวัดแห่งนี้ เขาจะได้รู้ว่าเป็นพี่ๆโยมพี่ๆ FC นุกปายทุกคน หลวงพี่ก็จะพยายามทำให้เด็กๆทุกคนได้รู้ว่าพี่ๆ FC นุกปายเนี่ยเป็นคนที่มาทำคุณประโยชน์แล้วก็เป็นคนที่มีพระคุณกับหลวงพี่มากๆแล้วก็มีพระคุณกับบ้านถนนงามหรือว่าบ้านที่หลวงพี่อยู่แล้วก็ครอบครัวหลวงพี่อ่ะเดี๋ยวรอเด็กๆนับ70แล้ว นั่นแมน70บ่ได้นี่เมื่อก่อน เอา
8 5 8 6 8 7 8 8
9 69เอาจำไว้เด้อ เอาต้องบวกเองต้องบวกเอง
ปัด 69 69ปัดหน่อยปัดหน่อยปัดหน่อย
อันนี้ตอนได้ก่อน ผมจะก็เดี๋ยวหลวงพี่ให้80อ่ะอันนี้ห้องไว้ครับไปเด้อ110
กี่คนอันนี้กี่คน110กี่คน จากคน
เอาบวกใส่น้องบวกใส่น้อง
สามคน110
สองคนนี่
สองคนนี้
สองคนมันบ่
ได้เท่าไหร่
อันนี้ได้51เดี๋ยวให้ 60ให้ 60สองคนนี้ได้เท่าไหร่นะ69เดี๋ยวให้80ปัดไปเลย80
ได้ 51 โอเค อ้าวคนเดียว140
เอาเก็บ เลยเก็บเลยเก็บก่อนเก็บก่อน จำยอดเจ้าของไว้เด้อโอ้โห เด็กๆเก็บได้เยอะมากเลย เด็กๆเก็บได้เยอะมากเลย อันนี้คือได้เยอะที่สุดแล้วก็ร้านด้วยครับมังกรของมังกรหน่อย มังกรในเท่าไรก่อน70แล้วเนาะ ไอ้140ไอ้ลูกพี่อบสู้มาก่อน นี่คือปัจจัยที่ โยมพี่ FC ทุกคนใส่ย่ามให้ ก็เป็นปัจจัยทำบุญอันนี้เดี๋ยวเอามา อันนี้คือเหมือนการทำบุญเหมือนกันให้เด็กๆเก็บขยะในวัด ไหนทีมแรก
110
110นี่มีคน
4คนครับ
110แต้มวะ
ครับ
เอา
หารกันเลยค่ะหลวงพี่หารให้เด็กหน่อยเลย
หรือว่าเราจะ
อ่ะ110หลวงพี่ปัดให้120เลย120ถือไปก่อนยืนที่นี่ละ ทีม
กลุ่มต่อไป
ทีมสองมาต่อมา
มา
ไปเท่าไหร่
ลอยกูห้องไหนลอยถึงไหน
ได้บ่
110 110ปั๊บใส่
110ตรงนี้ให้120ครับอีกทีมหนึ่งทีมหนึ่งเขา
ไม่ได้พูดอะไรจักบาท
เขาแถวไว้ต่อ ไปพุ่นเท่าไหร่
ได้
ฮะ51หลวงพี่ให้60หลวงพี่ให้60เดี๋ยวไปก่อนเด้อ
เมื่อก่อนแต่ผู้เดียวเลยว่า
สวัสดีครับได้ไหมล่ะ
104
เขาแถวไว้เขาแถวไว้ สองสาวได้เท่าไหร่
69ค่ะ
69หลวงพี่ให้80เลย
เอาให้พ่อ ให้พ่อเอาให้ ให้พ่อเอาให้พระ โอ๊ย
10ได้หรอ ฮะ เอาไปเลยเนี่ย
ให้พ่อ
มาที่นี่เดี๋ยวมาเข่าแถวก่อนมาเข่าแถวก่อนทุกทีมเลยมาเข่าแถวก่อน ไปมังกรเท่าไหร่ ฮะ ปาดมังกรหน่อยได้หลายกูมูเลยป่ะ
คนเดียว
140บ่ โกงป่ะนี่
เขาขี้หมากันนะ
เอา มังกร
มังกร
ยืนก่อน ปัดให้150เลย ยืนก่อน มื้อนี้ ทุกคนได้กินขนมมันบ่
แจกไม่ได้ด้วยสิหลวงพี่
หลวงพี่มาบอก หลวงพี่โอ๊คมาบอกหลวงพี่ว่างั้น ว่ากินขนมแล้วบ่พากันกิน
มูนั่นท่านกินค่ะ
เบิ่งหลวงพี่สิบอกเด้อ เพราะว่าสิเป็นขนมของผู้ใดสมมติมังกรกินแล้วมังกรถิ่มแต่ผู้นี้บ่ได้กินผู้นี้ก็ต้องเก็บเข้าใจบ่ เมื่อของเจ้าของก็ต้องเก็บ แล้วหูว่านี่ว่าหลวงพี่เอาเงินมาแต่ไสนี่
เอามาจาก PFC ค่ะ
FC นุกปาย ถ้าสมมติเห็น PFC มากอะไหวเพิ่นนะเด้อ คันเพิ่นอยากกินน้ำหรือหยังสิก็ไปหยิบไปเพิ่นแหน่ ไปเอาขยะไปทิม
ไปหลากของห้องไปห้อง
เอาไปทิมดีๆด้วยล่ะ
พูน ไว้มองเก้า เอามองกันนั่นเด้อ ตรงไงตรงไง
ครับ อนุโมทนาบุญครับ ก็เห็นรอยยิ้มเด็กน้อย เห็นรอยยิ้มเด็กน้อย หลานเจ้าของนั่นล่ะ ส่วนหลายก็หลานเจ้าของนั่นล่ะ ยิ้มว่าได้เงิน ดีใจ ก็อยากสิอนุโมทนาบุญกับพี่ๆ FC ทุกๆ คนเด้อ ที่ให้ปัจจัยใส่ซอง หรือว่าทำบุญให้กับหลวงพี่นุก และก็ให้กับบ้านถนนงาม แล้วก็ให้กับฟาร์มซีแวว อนุโมทนาบุญกับทุกๆ คนทุกๆ ท่านด้วยเด้อ